ผมค้นพบนะครับว่าข้อดีของการใช้ไซรัปในการทำขนมเนี่ยสีสวยขึ้นเงา texture ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการ ผมเชฟพฤกษ์ สัมพันธวรบุตรจากร้าน Rawmat ครับ แรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากเป็นเชฟนะครับ เริ่มจากตอนที่ไปเรียนการทำอาหารที่ประเทศฝรั่งเศสครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับ ทาง Rawmat อยากจะนำเสนอ Deconstruct apple tart เป็นเมนูที่มานำเสนอในรูปแบบใหม่ แป้งพายทำออกมาในรูปแบบของ crumble ตัว Apple นะครับแช่ในไซรัปซอสที่ได้จาก Apple เนี่ยถูกทำออกมาเป็นมูสโฟมเพื่อเพิ่มรสสัมผัสที่แตกต่าง ข้อดีของการใช้ไซรัปในการทำขนมเนี่ยถ้าเราต้องการทำซอสจากผลไม้ ตัวผลไม้ไม่จำเป็นต้องโดนความร้อนสูง สีสวย ขึ้นเงา texture ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการ อีกอย่างหนึ่งวัตถุดิบนั้นนะครับจะต้องช่วยให้เราสามารถนำไปพัฒนาต่อเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากไปถึงเชฟรุ่นใหม่ การที่เราจะประสบความสำเร็จในสายอาชีพนี้ อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง เรียนรู้และก็ฝึกฝนตลอดเวลาครับ